เคยสงสัยกันหรือไม่ว่าทำไมดอกต๊าปเกลียวรูในหนึ่งชุดถึงมีสามตัวนะครับ และมีวิธี วิธีสังเกตได้อย่างไรว่าอันไหนคือดอกที่หนึ่งอันไหนคือดอกที่สอง อันไหนคือดอกที่สามการสังเกตดอกต๊าปว่า เกลียวอันไหนเป็นดอกที่หนึ่งอันไหนคือดอกที่สองอันไหนคือดอกที่สามให้ดูจากการลบคมที่เขาลบคมมาจาก โรงงานนะครับว่า ดอกไหนลบคมเยอะสุดดอกนั้นก็จะเป็นดอกที่หนึ่งดอกที่ลบคมรองลงมา ก็จะเป็นดอกที่สอง ดอกที่ลบคมน้อยที่สุดก็จะเป็นดอกที่สามนะครับ การตาบก็คือต้องเอาดอกตาบดอกที่หนึ่งลงก่อนนะครับและและตามด้วยดอกที่สองและดอกที่สามดอกที่หนึ่ง มันจะสามารถ ประคองศูนย์ได้ดีและก็ตาบเบาเนื่องจากว่ามันจะเริ่มกินจากเกลียว ตื้นๆไปจนถึงลึก แล้วก็ตามด้วยดอกที่สองในกรณีที่ว่ารูไม่ทะลุนะครับการตาบด้วยดอกที่หนึ่งอย่างเดียวมันจะทำให้การเกิดเกลียวไม่ถึง ความลึกที่ ที่ลึกที่สุดนะครับ เขาเลยทำการลบคมมาแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่า เราตาบทะลุ รูทะลุมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเราสามารถตาบตลอดโดยดอกที่หนึ่งดอกเดียวก็ได้นะครับ